ส่วนเรื่องของการเดินทางเนี่ยเรื่องของอุบัติเหตุนะ
ค่ะ
เจ็ดวันอันตรายยี่สิบเก้าธันวาถึงสี่มกราคมนะยอดของอุบัติเหตุ
อืม
เป้าหมายเนี่ยมีผู้เสียชีวิตไม่เกินสามร้อยแปดสิบแปดคนนะปีนี้ตั้งเป้าด้วยนะฮะ
ตั้งเป้าไว้ด้วยนะคะ
แต่จนถึงปัจจุบัน
สะสมไปแล้ว
สองร้อยยี่สิบหกเข้าไปแล้วฮะ
อืม
วันที่มีสถิติสูงสุดก็คือวันที่หนึ่งมกราคมนะฮะ
ค่ะ
ยอดผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุนะ
สูงสุด หก รายในกรุงเทพมหานครนะคะ วันที่ หนึ่ง มกราคมนะ เกิดอุบัติเหตุสูงสุด
อืม
ยี่สิบสี่ รายในจังหวัดกาญจนบุรี และถ้าบาดเจ็บมากที่สุดกาญจนบุรีเช่นเดียวกัน
ครับ
สาเหตุของอุบัติเหตุก็มีตั้งแต่ไม่ใช้อุปกรณ์นิรภัย นี่ก็อาจจะเป็นทั้งเข็มขัดนิรภัยและหมวกนิรภัยนะสำหรับรถจักรยานยนต์ เมาแล้วขับมาอันดับสองค่ะ อันดับที่สามขับรถเร็วเกินกว่ากำหนด
ครับ ตอนนี้กลายเป็นว่ายอดเสียชีวิตจากอุบัติเหตุบนท้องถนนเนี่ยเยอะกว่าโควิดนะฮะ
ใช่ใช่
เยอะกว่าโควิด
ใช่ใช่
ช่วงปีใหม่เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเห็นตำรวจตั้งด่านเนี่ยก็ขอให้ความร่วมมือเถอะว่าเขาหวังดีแต่ก็มีประเด็นดราม่าที่เชียงใหม่
ค่ะ อืมใช่ โอ้อันนี้ก็เป็นสีสันหรือเปล่าล่ะเขาบอกตั้งด่านไว้แก้ง่วงแจกกาแฟให้
อ่า
สีสันสีสันตื่นตาตื่นใจดีคือที่สภ.หางดงเนี่ยเขาจัดเต็มเลยนะชวนน้องๆสุดเซ็กซี่ ชุดสีขาวที่เห็นนะคะแล้วก็มาแจกกาแฟแก้ง่วงช่วงปีใหม่เป็นกิจกรรมของร้านค้าที่เขาขอนำเครื่องดื่มมาร่วมแจกจ่ายในด่านของตำรวจว่าอย่างนั้นนะคะไม่ใช่ว่าตำรวจไปทำเองหรอกซึ่งสภ.หางดงไม่ได้แจ้งว่าจ้างมาหรือมีส่วนร่วมในกิจกรรมของร้านค้าแต่อย่างใดนะคะอันนี้ก็เป็นเสียงคนวิพากษ์วิจารณ์ก็มีส่วนหนึ่งไงเอ้ยมันไม่เหมาะสมหรือเปล่า
นี่นะ ครับ คือภาพที่ออกมาเนี่ยจะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจ
อยู่ด้วย
นะอยู่ด้วยแล้วก็จะมี
จิตอาสา
สุภาพสตรี ในชุดดังกล่าว
ค่ะ
ที่สวยๆเนี่ยนะ
สวย
มาด้วยคนเขาก็เลยวิพากษ์วิจารณ์ว่าเฮ้ยเอาพริตตี้มาหรือเปล่าเนี่ย
ๆอืม
เอาพริตตี้มาแต่งวิวนี่นี่นี่เดี๋ยวภาพขึ้นไปเต็มๆนะฮะ
ค่ะ
เอาพริตตี้มาแต่งวิวทำให้คนตาโตหรือเปล่า
อืม
นะแล้วทำมาเป็นแจกกาแฟจ้างมาเอาเงินหลวงไปจ้างหรือเปล่า
เออ
นะ สรุปก็คือชี้แจงแล้วว่า
ไม่ได้เอาเงินหลวงไปนะ
สภ.หางดงไม่ได้ว่าจ้างหรือมีส่วนร่วมอะไรเลย
ค่ะ
ด่านดังกล่าวเนี่ยเป็นจุดตรวจบูรณาการนะฮะ โดยมีร้านอาหารแห่งหนึ่งประสานขอนำเครื่องดื่มมาแจกจ่ายประชาชน
อืม ค่ะ
โดยไม่ได้แจ้งล่วงหน้า
อืม
ว่าจะมีหญิงสาวหรือนางแบบมาทำการร่วมแจก
อืม
ใช่ไหม
ค่ะ
คือนี่คือคำชี้แจงของตำรวจนะ
ค่ะ
เขาไม่ได้แจ้งล่วงหน้าว่าจะมีหญิงสาวหรือนางแบบแบบนี้มาแจกบอกว่าจะมาร่วมแจกจ่ายแต่ไม่ได้รู้ว่าจะมาแบบนี้
ค่ะ
สิบสี่นาฬิกาวันเกิดเหตุเนี่ยพนักงานร้านเดินทางมาหกคน
ค่ะ
มีหญิงสาวสองคนแต่งชุดพริตตี้ตามที่เป็นข่าว แจกเครื่องดื่ม
ค่ะ
แล้วถ่ายภาพการปฏิบัติงานของร้านแล้วเอาไปเผยแพร่ในออนไลน์
อืม
ทำให้มีภาพของจิตอาสาที่ใส่ชุดสีเหลืองไง
ติดเฟรมไปด้วย
และผู้ปฏิบัติงานราชการติดไปด้วย
ค่ะ
และระหว่างนั้นรองผู้บัญชารองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่มาตรวจเยี่ยมจุดตรวจบูรณาการ
ค่ะ
พบว่าแต่งกายไม่เหมาะสมสั่งหยุดทันที
อื
เห็นไหมเขาสั่งหยุดทันทีด้วย
ม ค่ะ
นะ นี่ก็เป็นข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะจากภาพที่ออกมาในโลกออนไลน์
เอาชี้แจงกันแล้ว
โอ้แต่ในภาพนะเดี๋ยวกลับไปดูภาพเมื่อสักครู่นะ ภาพเมื่อกี้เนี่ย คือตั้งใจถ่ายรูปเลยนะ นี่ในภาพเนี้ย
ก็ อ๋อก็ก็ถ่ายน้อยโอภาปลาใสน่ะร่วมด้วยช่วยกันหรือเปล่า
จะปฏิเสธได้ไหมถ้าเกิดว่าเราไม่รู้มาก่อนว่าเขาจะแต่งตัวอย่างนี้มา แล้วแบบว่าเอ้ยไม่ถ่ายได้ไหมอ่ะนะได้ไหม
<laughs> หรอได้ไหมอ่ะพี่หนุ่ม
ผมว่าปฏิเสธลำบากนะผมเอาพูดจริงๆนะ
เออ
นึกออกไหม
คือเขาอาจจะไม่ได้คิดอะไรดูจากชุดสี
มันก็ไม่ได้ถึงกับโป๊นะ
ชุดก็ ไม่ได้โป๊ไม่ได้โป๊เพียงแต่เขาอาจจะมีอะไรมากไปมันก็อาจจะดูดูไม่งาม
อะอะไรอะไรอะไรมากไป
<laughs> ชุดขาวอาจจะมีอะไรที่มากล้นเกินมันเลยดูดูโป๊ไง
เหรอ เออไม่เห็นเดี๋ยวต้องไปคลี่ดูซะแล้ว
<laughs> เนี่ยก็ชี้แจงกันแล้วแล้วเราเป็นกิจกรรมของทางร้านที่อยู่ตรงนั้นเห็นไหมเขาก็มีป้ายชื่อร้านอะไรเข้ามา
เออ ไม่ถึงกับน่าเกลียดผมว่านะอันนี้ความเห็นผมนะฮะไม่ถึงกับโป๊แบบว่า
ค่ะ
แบบเหมือนกับโฆษณาขายของอะไรพวกนั้นนะ
เออ อ่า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 ใช่ใช่ใช่
นะ มันไม่ถึงขนาดนั้น
เนาะก็สวยๆเป็นสีสันน่ะแล้วก็ไม่
อืม แล้วก็สำคัญคือไม่ได้ใช้งบหลวงไปจ้างมา
เออ
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
อ่านี่ก็เป็นช่วงปีใหม่นะฮะก็ขอให้เดินทางระมัดระวังกันอย่าไปเพิ่มสถิตินะครับ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนปปชครับ ทางสำนักข่าวอิสราเนี่ยได้ไปสัมภาษณ์พิเศษเลขาธิการปปชคุณนิวัฒน์ชัยเกษมมงคล เพราะว่ามีคดีใหญ่ๆที่ปปชก่อนหน้านี้แถลงนะฮะว่าโอ้เดี๋ยวจะชี้มูลก่อนสิ้นปีบ้าง
ความคืบหน้าแต่ละคดีนะ
ต้นปีหกห้าบ้างนะฮะรวมถึงคดีข้าว จี ทู จี จี ทู จี ด้วยนะ
อืมค่ะ
เดี๋ยวเราไปฟังว่าพูดถึงการทำงานของปปชว่าจะมีคดีอะไรออกมาเร็วๆนี้ฮะ
มีประเด็นว่ามันครบถ้วนไหมมันมีหลักฐานชัดเจนไหมนะครับแจ้งข้อหาเนี่ยก็แจ้งไปแล้วในบางส่วนด้วยพร้อมที่จะสรุปได้เลย ปีงบประมาณหกห้า นะครับก็แสดงว่า ถ้าเป็นระบบราชการเนี่ยมันเริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมหกสี่แล้วนะครับอันนี้หมดเป็นหนึ่งไตรมาสแล้วก็คือหมดไปถึงธันวาไตรมาสแรกมันมีสี่ไตรมาสนะครับในปีงบประมาณหนึ่งไตรมาสสองเนี่ยก็จะเริ่มตั้งแต่มกราเป็นต้นไปเพราะฉะนั้นตั้งแต่มกราเนี่ยนะครับเราก็ดูแล้วว่าการวางแผนของเราเนี่ยในเรื่องการไต่สวนกับเรื่องตรวจสอบนะครับเราจะเน้นเรื่อง ที่ได้มีการรับไว้ก่อนพรบปปชที่ยังค้างอยู่นะครับซึ่งอาจจะยังมีค้างอยู่ประมาณสักสี่ร้อยกว่าเรื่องนะครับก็คือต้องเคลียร์ให้จบ นะอีกอันนึงคือเรื่องที่ใกล้ขาดอายุความนะครับที่จะต้องมีการตรวจสอบว่าเรื่องอะไรที่อยู่ระหว่างการดำเนินการและใกล้ขาดอายุความอันนี้ต้องรีบเป็น priority ลำดับแรกนะครับมันเป็นความรับผิดชอบของทางเจ้าหน้าที่และต้องเร่งรัดดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในเวลาที่กำหนดและภายในระยะเวลาถ้าหากจะต้องส่งฟ้องหรือมีการดำเนินคดีต่อเนื่องเนี่ยต้องทำให้ทันภายในใต้กรอบอายุความนอกจากนั้นเราก็จะมีการคลี่เรื่องคดีใหญ่ๆนะครับที่ มีการร้องเข้ามา เช่นคดีเรื่อง จี ทู จี จำนำข้าวนะครับหรือว่า คดีเกี่ยวกับเรื่อง มันสำปะหลังนะครับที่ยังคาอยู่ คดีเกี่ยวเรื่องคดีบอสหรือกระทิงแดงนะครับ แล้วก็อาจจะมีคดีเกี่ยวเรื่องโรลส์รอยซึ่งยังค้างอยู่นะครับการจัดซื้อจัดจ้างเครื่องยนต์โรลส์รอยอ่ะอันนี้ก็จะเป็นแนวทางที่เราจะต้องเร่งรัดในคดีใหญ่ที่ต้องให้สำเร็จรุ่ล่วงไปภายในปีงบประมาณนี้นะซึ่งคาดว่าประมาณไตรมาสสองเนี่ยอาจจะมีเห็นข่าวในหลายเรื่องที่ออกมาไตรมาสสามความจริงก็จะมีเรื่องสำคัญสำคัญเยอะมากเหมือนกันนะครับที่เอ่อกำลังจะออกมานะครับ ส่วนใหญ่ก็ เช่นเรื่องเอ่อเสาไฟประติมากรรมเนี่ยนะครับเราก็พยายามที่จะเร่งรัดเรื่องปาล์มปตทเองนะครับเราก็พยายามจะดูว่ามันสามารถที่จะคลี่ออกมาได้ในประมาณไตรมาสสามไหมนะครับแต่ก็ยังไม่รับปากแต่คาดว่าในปีหกห้าเนี่ยน่าจะมีภาพที่ชัดเจนออกมาว่านะครับจะเสร็จยังไงหรือไม่ยังไงครับ
ทั้งมันทั้งข้าวได้เห็น
ครับผมทั้งมันทั้งข้าวนี้ได้เห็นแน่คดีใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับผมนะเพราะว่ามันงวดแล้วล่ะที่ต้องทำนะฮะความจริงมันเคยเข้าคณะกรรมการหลายรอบแล้วแต่ยังไม่ตกผลึกมีการสั่งไต่สวนเพิ่มเติมไม่ใช่เขายังไม่เสร็จนะครับ ในฝ่ายของเจ้าหน้าที่หรือฝ่ายคณะที่ทำงานที่เสนอเข้ามาเนี่ย เสร็จแล้วแต่มันมีประเด็นที่อาจจะมีข้อถกเถียงทั้งในแง่ข้อกฎหมายกับข้อเท็จจริงที่ต้องเพิ่มเติมเพื่อให้สมบูรณ์
อันนี้คือเรื่องมันใช่ไหมครับ
เกือบทุกเรื่องเลยครับผมก็มีประเด็นว่ามันครบถ้วนไหมมันมีหลักฐานชัดเจนไหมนะครับแจ้งข้อหาเนี่ยก็แจ้งไปแล้วในบางส่วนด้วยพร้อมที่จะสรุปได้เลยนะครับอันนี้เป็นต้น
อืม
ต้องรอดูนะฮะมีคดีใหญ่ๆหลายคดีนะ
ค่ะ เยอะเลย
ข้าว จี ทู จี ล็อตสอง
ค่ะ
นะฮะ
จัดซื้อจัดจ้างโรลส์รอย
เรื่องของสินบนโรลส์รอยเรื่องของปาล์มอินโดด้วยปาล์มอินโดนี่เรื่องใหญ่นะแล้วก็สอบกันอยู่ก่อนหน้านี้นะครับ
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวติดตามปปชแล้วก็ที่สำคัญในระดับของศาลด้วยคือก่อนหน้านี้มีคดีที่ศาลชั้นต้นตัดสินไปแล้วเหลือศาลฎีกาอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ อืม
อย่างเช่นคดีคุณเปรมชัยนี่ก็ยังมีเรื่องของสินบน
อ๋อ อ๋อค่ะ
สินบนล่าเสือดำ
ค่ะ
อย่างคดีบ้านเอื้ออาทร นะคดีสินบนบ้านเอื้ออาทร ก็รอองค์คณะ ที่ตั้งโดยที่ประชุมใหญ่ศาลฎีกาในพิจารณา
อืม
ที่คุณวัฒนาเมืองสุขขอยื่นอุทธรณ์เห็นไหมอันนั้นศาลฎีกานะครับเพราะฉะนั้นก็น่าจะไม่ช้าไม่นาน
ค่ะ ค่ะ ถ้าท่านได้
ก็รอติดตามกัน
ใช่ ท่านได้บอกแล้ว
ส่วนสชอแฟนเพจฮะ ได้มีการประกาศผลสชออวอร์ด
มีจัดรางวัลให้ด้วยนะเนี่ย
ใช่เขามีหลายรางวัลนะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เป็นการโหวตนะโดยเพจศูนย์ช่วยเหลือด้านกฎหมายผู้ถูกล่วงละเมิดบูลลี่ทางสังคมออนไลน์สชอ
อืม
เพจสลิมที่ทรงอิทธิพลที่สุด
คือ
คือเพจเมตตาดี
ค่ะ
สลิมผู้ทรงอิทธิพลคือบุคคลนะฮะ นายแพทย์เหรียญทองแน่นหนา สลิมที่โดดเด่นคือดรอานนท์ศักดิ์วรวิทย์ เจ๊จุกคลองสามแล้วก็อึ้งเอะซือมานน้อยบุรพา
อ๋อ นี่เป็นบุคคลเนาะสลิมที่โดดเด่นเนาะ
อ่าแล้วก็มีรางวัลให้ด้วย เพจสลิมทรงอิทธิพลได้
มีอะไร
หนึ่งหมื่น บาทพร้อมโล่
โอ้ค่ะ
นะ ทางเดอะเมตตาดีก็ประกาศมอบให้กับกองทุนศิริราช
อ๋อ
นะหนึ่งหมื่นบาทนะ
ค่ะ มอบรางวัลคืนให้กับศิริราชไปเนาะ
อ่าแล้วก็สลิมที่โดดเด่นก็จะได้ ของรางวัลเป็นด็อกเตอร์แอร์
ค่ะรุ่น limited
มีการไปเอาไปแจกกันด้วย
รุ่น limited edition ด้วยนะมี
เอ อ เนี่ยฮะ
เออแล้วก็มีคอมเมนต์มีความเห็นจากแฟนๆของเพจเยอะเลยนะคะ
ครับ